5 4 3 2อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
เอานี่เป็น
ะ
ค่ะ
ไงบ้างคะมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
เทศกาลดราก้อนบอล
สนุกมากค่ะ คือข้างในคือเอาจริงๆเวอร์กว่าที่หนูคิดมาก เพราะว่าเขามีหุ่นแบบตัวไซส์เท่าคนจริงแบบเยอะมากข้างในค่ะ
อ่า
คนที่อินดราก้อนบอลน่าจะชอบ
ใช่
ได้ล่ะ
เป็นไงบ้างแต่ละห้องแต่ละโซนเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆ หนูรู้สึกว่าเขาทำ detail ไปเยอะมาก แบบว่ามีเล่าเรื่องราวด้วยว่าอันนี้คืออะไร
ซีนไหน
สิ่งนี้คือซีนไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าคนที่ชอบมากๆ หรืออินมากๆอ่ะมานิทรรศการนี้น่าจะแบบ enjoy มากๆ แน่นอน
เออ
เห็นบอกว่ารวมทุกภาคไว้ในนี้เลยใช่ไหม
รวมทุกภาคไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่ามีแบบตัวละครหลักๆก็คือครบ
อ๋อใช่
อย่างเราสองคนอะไรที่ทำให้หลงรักเรื่องนี้ครับ
อ่ะ
ฮะ
อ๋อ คือหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าดราก้อนบอลเป็นเรื่องที่ทุกคนโตมาด้วยอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องเคยได้ยินทุกคนต้องรู้เรื่องราวมาพอสมควรว่าเออมีตัวละครนี้อยู่ชื่ออะไรเฮ้ยเขามีพลังประจำตัวแบบมีท่าอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมัน
อ่ะ เออ
เข้าถึงคนไทยได้ง่ายงี้ดีกว่าเพราะว่าคนไทยทุกคนรู้จักอยู่แล้วดราก้อนบอล
อืม เอาจริงๆ อย่างหนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูมากขนาดนั้น แต่ว่ารับรู้มาตลอดว่าดราก้อนบอลคืออะไร มีตัวละครที่แบบดังๆ
ใช่ใช่ใช่
อย่างโกคูเบจิต้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักค่ะ
อ่า
เชิญชวนหน่อยถึงวันที่19
ค่ะก็อยากเชิญทุกคนนะคะ เข้ามาดูนิทรรศการนะคะบอกเลยว่าพี่ๆทุกคนตั้งใจทำมากๆเพราะว่างานข้างในคือละเอียดแล้วก็สนุกมีเกมให้เล่นด้วยมีกิจกรรมด้วยนะคะ
19ตุลา
ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 ตุลาคม
ใช่ enjoy ค่ะ สนุกมาก
จอยค่ะเออ
อ่ะอ่ะคนนี้อ่ะอายก่อนแล้วกันนะคะเห็นบอกว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต ค่ายที่จะเกิดขึ้น
ใกล้
ๆ
จะไม่
บอกว่าขอไม่
อ๋อ
เออ
รับของขวัญขอเป็นเงินเพื่อไปช่วยน้ำท่วมกับดินชายแดน
ค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้แจ้งอีกทีนึงว่าจะเอากล่องไว้ที่ไหนค่ะ
อ่ะไอ้ที่ทำไมเราถึงอ่ะ
ตั้งใจอยากทำ
ตั้งใจตรงนี้อ่ะ
จริงๆความคิดแรกเลยคือมาจากคุณแม่ด้วยค่ะแม่ก็แบบเหมือนรู้สึกว่า <laughs> ของขวัญมันแบบว่าได้เยอะมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็บ้านก็จะเต็มแล้วด้วยก็เลยรับเป็นสิ่งนี้ดีกว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่า
เออที่เรารู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเราได้เอาแบบแบ่งปันตรงนี้
ก็ดีค่ะรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราสามารถช่วยได้นะตอนนี้
แล้ว feedback แฟนคลับว่าไงบ้างพอเราแบบแจ้งออกไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับข่าวสารตามที่แบบหนูแจ้งไปแล้ว
อืมน่าจะมาร่วมทำบุญด้วยกันใช่ไหมคะคิดว่าอย่างนั้นไหมแฟนคลับ
ก็หวังว่าค่ะไม่ต้องซื้อของขวัญมาเยอะนะคะเอาเป็นสิ่งนี้มาแทนดีกว่าค่ะ
เราตั้งใจไปน้ำท่วมนี่คือที่ไหนบ้างคะที่น่านหรือว่าเรามองมาหรือยังว่ายังไงหรือว่า
คิดว่าน่าจะที่
ส่วนในชายแดนจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะเหมือนแม่มองไว้ทางเป็นมูลนิธิกับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติเราทำอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะลูก
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิดค่ะ
อ๋อเป็นวันเกิดอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบขอในวันคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงแบบตั้งใจที่แบบสองใช้สองวิธีนี้แหละที่เป็นของสำคัญนะตอนนี้
เออ
เห็นข่าวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นที่ข่าวสารด้วยแหละค่ะ
หรือว่าเราติดตามข่าวเราเป็นห่วง นะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับความตอนช่วงนี้เห็นข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างกับตัวเราเอง
เออ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกหนูซ้อมคอนกันหนักมากๆก็ถ้าสมมุติว่ามีเวลาที่แบบเราสามารถติดตามข่าวสารได้เราก็จะพยายามติดตามค่ะ
เห็นข่าวแล้วมันสะเทือนใจไหมคะตัวเราเอง
ก็คิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะสะเทือนใจตามๆไปแหละค่ะ
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงทุกคน
อ่ะอย่างหลายคนอ่ะอย่างหลายคนชื่นชมเราว่าแบบว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปบริจาคตรงเนี้ย
เอาใจช่วย
ช่วย
หลายคนชื่นชมเราว่าเออความคิดดี
ไม่อยากให้มองว่าแบบต้องมาชื่นชมอะไรเลยค่ะแบบว่าถ้าสมมุติว่าช่วยได้ก็ช่วยกันดีกว่า
อ่ะคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น ถามโจริญด้วยก็ได้ เป็นไงบ้างความพร้อมตอนนี้ลูก
ค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ 99% แล้วค่ะเหลือเข้าหอเหลือเข้าสถานที่จริงค่ะก็เดี๋ยวมีคอนเกิดขึ้นวันที่2นี้ค่ะก็ใกล้แล้วอีก2วัน
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมกับครั้งเนี้ยหรือว่าแบบโอ๊ยชินแล้วขึ้นบ่อย
อุ้ยไม่ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคอนแรกของ XOXO ด้วยที่รวมทุกศิลปินในค่ายค่ะก็ มีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะพูดตรงๆว่ามีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่คอนเดี่ยวมันไม่ได้มีแค่เรา7คนเนาะมันมีพี่ๆศิลปินอื่นๆในค่ายด้วยอะไรค่ะก็ค่อนข้างที่จะต้อง
ใช่
ทำงานเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
ในคอนนี้
จริงค่ะ
spoil ได้ไหมว่าแบบเอ้ยเราจะเจออะไรนะในงาน ความพิเศษความพิเศษ
มันจะมีหนูว่าเป็นโชว์ที่ทุกคนอยากดูงี้ดีกว่าเพราะมันจะมีการได้ยินมาเล็กๆว่าเฮ้ยแฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้แฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะเอาแสดงว่าทำการบ้านมาแล้วว่าเฮ้ยแฟนคลับเราต้องการอะไรบ้างถูกไหม
เอาจริงส่วนตัวเป็นพวกหนูอยากทำด้วยแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
แฟนคลับเขาก็ดูอยากเห็นด้วย
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เองทั้งสองคนมีอะไรแบบกังวลไหมคะแบบที่เราแบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ความพร้อมต่างๆหรือว่าโอ๊ยไม่
เอาจริงๆหนูว่ามันก็แอบชิวๆ
พร้อมหมดแล้ว อ๋อ
<laughs> เราเล่นค่ะเออ
คือเหมือนมันมีแบ่ง part แหละเรารับผิดชอบกันหลายส่วนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอศิลปินมันเยอะมันก็เลยแบ่งๆกันทำงาน
อืม
รอมาฟินกันเนาะวันนั้น บัตรยังเหลือไหมเนี่ย
ไป
จะฟินไหมนะ
ชวนหน่อยชวนหน่อยชวนหน่อย
ก็สำหรับคอนเสิร์ต XOXO Multiverse นะคะ ยังซื้อบัตรได้อยู่
ใช
มาดูกัน่เยอะๆ เพราะว่าแบบเราขนโชว์มาเยอะมากนะคะ 50 กว่าเพลง คอนกว่า 4 ชั่วโมง
จริงค่ะเอาให้ล่างงอกกันไปข้างหนึ่ง
เออ เตรียมแพมเพิร์สไปนะคะ
เฮ้ยเพราะไม่อยากเพราะห้ามลุก
ห้ามลุกเหรอ ห้ามลุกก็เหรอ
ห้ามลุก
ห้ามลุก
เดี๋ยวพลาด
มีทุก รสแน่นอน
ใช่
อ่า
เศร้าซึ้งตรึงใจสวยหล่อเท่
ถูก
ฟินจิ้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่มีอันนี้เอาออก
เอ้ยบ้า
แต่มาครบแน่นอน
มีครบแน่นอนค่ะ
มีครบทุกอย่าง
เอออ่ะถามโจลินเรื่องคลิปที่หนูไปกินข้าวต้มใช่ไหม
โอ้ย
อ่ะยังไงยังไงเออ
คือหนูแค่ไปกินข้าวต้มแล้วก็พี่ๆเขาชวนคุยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วก็แบบ มีความแบบพูดถึง Product อะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความแบบเอ้ยสนิทชิดเชื้อกับ Product นะเขาเรียกไปชื่อศิลปินเราก็เลยบอกว่าพี่คะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นเรียกเป็น 4EVE
เออ
กับเป๊ปซี่ของเป๊ปซี่เพราะว่าเปลี่ยนเป็น 4EVE นะคะเขาก็แบบ 4EVE เหรอใครน่ะแล้วมีพี่พนักงานอีกคนเดินมา น้องหน้าคล้ายๆ 4EVE นะ หุยจริงเหรอพี่ นี่ก็เตรียมเลยมาแน่ น้องเล่นแม่นาคหรือเปล่า
เออ
ถูกวงแล้วผิดคนไปหน่อย ก็เป็นไวรัลขึ้นมา
เอออ่ะรู้สึกไงบ้างเขาทักแบบ4EVE หรือเปล่า
โอ้ยเอาจริงๆดีใจค่ะ อย่างน้อยเราก็คล้ายคนใน 4EVE เนาะเราก็แบบมีความคล้ายๆคลับคากับคนในวงนี้อะไรเงี้ย ก็ดีใจที่มีคนรู้จัก 4EVE แหละค่ะ
เออไออย่างในคลิปมันเราก็ปั่นต่อรับ
มีคนทัก
เราก็สนุกอยู่แล้วเรา enjoy
มีคนทักผิดบ่อยไหม
บ่อยค่ะ จน จริงเอาบางทีเปิดรูป 4EVE มายังแบบอันนี้ใคร
อ่ะ
ฉันหรือเธออะไรเงี้ย มีบ้างบางจังหวะค่ะ
ส่วนมากเขาทักเป็นใครบ้าง
ถ้าเป็นไมค์ซะส่วนใหญ่ค่ะคล้ายๆเหมือนเหรอคะ
อ่ะ <laughs> เคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยเราเหมือนกันปะ
อาจจะ ก็ถามว่านี่ว่าเหมือนไหม
อ่าแล้วว่าไง
แต่มันก็มีบางทีที่ทำทรงผมคล้ายกันหันหลังก็โดนในวงทักผิดก็มี
อ่าอ่าอ่าใช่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 
ใช่
อ่ะขนาดเพื่อนในวงทักผิดเองเหรอคะ
มันผมเหมือนกันเลยอะค่ะ
มี ใช่ บางทีแบบคล้ายๆกันในวงอะไรเงี้ย พี่ๆทีมงานก็จะเรียกชื่อถูกชื่อผิดบ้างก็จะชินๆกันไป
ใช่
เออ
แต่เราก็สวยเหมือนกันแหละเนาะ
เฮ้ยก็ถึง
ง่ายๆเลยเราสวยเหมือนกันเออ
เออไออย่างโจลินเองมันบางทีมาเสีย self ว่าคนทักว่าหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือน
เหมือนมา คือไมค์มันสวย หนูก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรยังไง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เหมือนคนสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็สวยนะ
แต่เราใช่เราก็สวยอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งเอ้ยเหมือนโจลินก็ดี
อ่ะ
เหมือนไมค์ก็ดี คือเหมือนใครใน4EVE คือดีหมดคือเลิศเรา
อ่า
happy อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างการที่แบบทักบอกว่าหน้าเหมือน4EVE คำนี้เป็นยังไง
เอ้ยหน้าเหมือน ก็ ให้โอกาสหนูได้แต่งหน้าอาจจะใช่ ตอนนี้ขอไปแค่เหมือนไปก่อนเพราะหน้าสดอะไรเงี้ยแล้วแต่งหน้าอาจจะใช่เลย
อ่า
เราจะ
ปกติหน้าสดออกข้างนอกบ่อยไหมคะ
ตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่เพราะเราแต่งหน้าบ่อยเราก็ต้องมีเวลาแบบได้พักหน้าให้ฟื้นฟูบ้าง
เรียกว่าวันว่างคือหน้าสดเลย
ใช่
เรามั่นเลย
มีบ้างทาลิปนิดหน่อยให้
อ๋อ
feel แบบเอ้ยเลือดฝาดเบาๆอะไรเงี้ยเน้น joy เน้น feel
เออ
แสดงว่ารอบหน้าเขาต้มต้องแต่งเต็ม
เจอแน่รอบหน้าเขาต้มหนูใส่ฟูฟูไปกระโปรงให้เขารู้ไปเลยพร้อม
เออกระโปรงสั้น
perform
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เห็นคลิปแล้วฮาดิ
อุ๊ย
ดราก้อนบอล